I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock.
สวัสดีครับเพื่อนผมช่างกิจนะครับเดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพาเพื่อนมาดูรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นรุ่นยอดนิยมในอดีตนะครับสำหรับเจ้าตัว Mio หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ คันนี้นะครับเป็นระบบหัวฉีด รถคันนี้มีอายุสิบปีนะครับเพื่อนนี่เป็นรถเก่าค้างสต็อกนะครับวันนี้ช่างกิจได้นำมาออกมารีวิวให้เพื่อนดูกันว่า อันในอดีตสิบปีที่แล้วเนี่ยรถ automatic ของ Yamaha นี่จะมีวิวัฒนาการยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้าตัว Mio คันนี้นะครับ คันที่เพื่อนเห็นอยู่นี้นะครับเป็นสีขาวเหลืองนะครับเป็นสีขาวเหลืองปีผลิตของเขาจริงคือปีสองพันสิบสองนะครับเพื่อน สองพันสิบสองก็ปีนี้ สองพันยี่สิบสองก็รวมๆแล้วก็คือสิบปีนะครับสิบปีในการจอดรถคันนี้เป็นรถใหม่มือแรกนะครับยังไม่เคยสตาร์ทเครื่องยังไม่เคยเติมน้ำมันนะครับ อ่า ต้องบอกว่าเป็นเก่าเก็บ เก่าเก็บจริงๆนะครับสิบปี เดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพาไปดูว่า ความพิเศษของเขาเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ย Yamaha ได้มีการออกแบบได้มีการใส่อะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดู เจ้าตัว Mio หนึ่งร้อยสิบห้าคันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลย ส่วนของ ระบบไฟของเขา ก็จะเป็นแบบหลอด ไส้แบบนี้นะครับเป็นหลอดอ่าสองไส้ไฟต่ำไฟสูงอยู่ด้วยกันแบบนี้อยู่นะครับเป็นเขาเรียกว่าหลอดไฮโดรเจนเนาะ ส่วนด้านหน้าก็ปกติทั่วไปไม่ได้มีอะไรพิเศษ จะมีความพิเศษหน่อยถ้าเป็น automatic สมัยก่อนเพื่อนๆจะเห็นน็อตอ่าตัวตัวสามรูนี่เพื่อนๆ เขาจะสามารถใส่ตะกร้าได้เพื่อนๆ อ่าถ้าเป็น automatic สมัยก่อนนะ รุ่นสิบ สิบปีที่แล้วเขาจะมีเขาจะสามารถใส่ตะกร้านั้นด้านหน้าได้นะเพื่อนจะเห็นน็อตสามตัวเนี่ย สามตัวเนี่ยจะอ่าเขาจะมีตะกร้าเล็กๆมาใส่มันจะน่ารักอีกแบบนึงนะครับเพื่อนๆแต่ทุกวันนี้จะไม่มีใส่ตะกร้าแบบนี้แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว automatic ของทาง Yamaha เนาะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นประมาณนี้ตัวนี้ระบบเบรกด้านอ่าด้านหน้ายังเป็นดิสเบรกนะครับส่วนอ่าเบรกหลังก็จะเป็นตัวดรัมเบรกนะครับ ส่วนล้อก็จะเป็นล้อขอบสิบสี่นะครับรุ่นนี้ท่านเพื่อนไม่เชื่อว่าสิบ สิบปีดูปีที่ยางก็ได้เพื่อน เนี่ยปีที่ยางเขาจะเขียนบอกว่า สามห้าหนึ่งสองนั่นก็คือ สัปดาห์ที่สามสิบห้าปีสองพันสิบสองนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นเก่าเก็บอีกรุ่นหนึ่งอีกคันหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัว Mio ส่วนไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ตรงนี้ ไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบหลอดคืออ่าไฟทั้งหมด สำหรับเจ้าตัวคันคันนี้นะครับจะเป็นแบบหลอดทั้งหมดนะครับเขาจะมีเจ้าตัวที่เป็นไฟหรี่แล้วก็จะเป็นตัวที่เป็นไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนตัวนี้นะครับซ้ายขวาก็จะเป็นแบบหลอดนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวของท่อไอเสียนะครับ ท่อไอเสียตัวนี้จะเป็นตัวดุมล้อที่เป็นตัวซี่ลวดนะครับจะไม่ใช่ตัวล้อแม็กนะครับสีขาวเหลือง ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งทางด้านกรองอากาศของเขา กรองอากาศรุ่นนี้จะอยู่ด้านข้างนะครับเพื่อนๆรุ่นนี้จะอยู่ด้านข้างจะเปลี่ยนง่ายกว่า เจ้าตัว ที่เป็น ฟีโน่ ตัวสิบปีที่แล้วเหมือนกันเขาจะตัวนั้นกรองเขาจะอยู่ใต้ท้องตัวนั้นจะค่อนข้างที่จะเปลี่ยนยากนะครับส่วนตัวนี้จะขยับมาอยู่ด้านข้างแล้วนะครับ ส่วนโช้ค โช้คหลังจะเป็นสีขาวนะเพื่อนๆ ผมสังเกตดูหลายคันแล้วถ้าเป็นรถ automatic รุ่นก่อนๆเนี่ยโช้คเขาจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าในปัจจุบันนะครับเพื่อนๆทั้งตัวแกนและก็ตัว เกลียวโช้คนะครับจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าดูแล้วมันจะสวยงามกว่าในยุคปัจจุบันนะครับตัวนี้เรื่องโช้คนะ สังเกตได้ว่าอาจจะมีความใหญ่แล้วก็สมส่วนกับตัวรถมากกว่าของตัวปัจจุบันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบโช้คเดี่ยวแบบนี้อยู่นะครับ ส่วนฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวขาสตาร์ทและขาตั้งเดี่ยวนะครับ ตัวนี้จะมีสองระบบ ในการสตาร์ทนะครับก็คือจะมีทั้งระบบสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้าอยู่ในตัว นะครับสามารถใช้งานได้ทั้งสองระบบ ส่วน fairing ตัวด้านในตัวครอบ เรือนไมล์ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็ fairing ด้านใน บังลมก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับส่วนฝั่งด้านซ้ายก็จะมีตัวเก๊ะ ช่องเล็กๆใส่ของตัวน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ตัวเรือนไมล์ มีการออกแบบได้ มองเห็นสว่างชัดเจนนั่นเพื่อนตัวนี้ค่อนข้างที่จะแบบถ้ามองโดยปกติโดยสายตาแล้วสายตาแล้วก็จะเห็นแบบชัดเจนนะเพื่อน เจ้าตัว เรือนไมล์ตัวเข็มตัวนี้ก็ยังเป็นแบบสายอยู่นะครับ ไม่ได้แบบเป็นดิจิตอลเนาะ ส่วนสัญญาณไฟเลี้ยว สัญญาณไฟสูงไฟต่ำก็จะอยู่ในตัวนี้ทั้งหมดนะครับทุกอย่างจะเป็นแบบหลอดนะครับรวมถึงเจ้าตัวไฟสัญญาณเครื่องตัวนี้นะครับก็ยังจะเป็นแบบหลอดอยู่ เนี่ยเป็นไงล่ะเมื่อสิบปีที่แล้ว กุญแจก็ อ่าเป็นกุญแจแบบธรรมดานะครับ แต่ก็ยังจะมีตัวอ่าล็อกสองชั้นแบบนี้อยู่นะครับสามารถ ใช้งานได้เนาะเมื่อสิบปีที่แล้วเขาก็ยังมีรูปแบบการล็อกที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาแบบนี้อยู่นะครับปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับตัวนี้ ก็ยังมีล็อกอ่านิรภัยสองชั้นแบบนี้อยู่นะครับ ส่วนอ่า ตัวเปิดเบาะ ตัวนี้สมัยเก่า เปิดเบาะเขาก็จะแยกต่างหากนะครับเพื่อนๆ เนี่ยเปิดเบาะเขาก็จะมี รูที่เสียบอยู่ด้านหลังเขาจะแยกออกจาก ตัวที่เป็นเปิดสวิตช์นะครับแต่ถ้าเป็นปัจจุบันเขาก็จะเอาไปรวมไว้ตรงที่เดียวหมดเลยเพื่อนๆเปิดเบาะ เปิดสวิตช์ล็อกคอเขาก็จะเอาไปใส่อยู่ใน ตำแหน่งเดียวกันหมดแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะ ไม่ได้ใส่เนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นภายใต้เบาะของเขา น้ำมัน เขาเขียนบอกว่า เบนซินหรือแก๊สโซฮอล์ อี สิบ นะครับ ตัวนี้เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะครับว่า รถจอดนานสิบปีถังจะเป็นสนิมไหม จริงๆแล้วทางโรงงานผู้ผลิตเขานะครับเขาผลิตออกจากลายผลิตแล้วเขาจะใส่ตัวสารเคลือบกันสนิมไว้ในถังเรียบร้อยนะครับคือจอดเป็นสิบปี ถังก็จะไม่เป็นสนิมนะครับเพื่อนๆตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับคือเขามีวิธีการจัดการของเขามาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเนาะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นไฟท้าย ไฟท้ายก็จะเป็นแบบหลอดซ้ายขวาเช่นเดียวกันนะครับ ซ้ายขวาก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับไฟท้ายก็จะเป็นแบบหลอดแบบนี้อยู่นะครับส่วนถัดลงมาก็จะเป็น ตัวเกาะป้ายทะเบียน และนี่เลยท่านเพื่อนอยากรู้ โลโก้ของ <laughs> กิจเจริญไทยสมัยก่อนตั้งแต่สมัยยุคสิบปีที่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนเจ้าตัวโลโก้นี้ไปแล้วนะครับอ่าไม่ได้เป็นรูปร่างแบบนี้แล้วเนาะอ่ามีสัญลักษณ์แบบใหม่แล้วนะครับอ่านี่สามารถการันตีได้ว่ารถคันนี้เก่าจริงนะครับ สิบปี ปีสองพันสิบสองปีนี้สองพันยี่สิบสองก็ร่วมๆสิบปีนะครับ เนี่ย วันนี้ได้พามาดู วิวัฒนาการของทาง Yamaha นะครับ รุ่นนี้ ขายนะครับเพื่อนๆยังขายยังมีในสต็อกนะครับเพราะว่าเป็นรถใหม่ไม่ใช่รถเก่านะครับตัวเรือนวันนี้ลืมพาดูตัวเรือน เข็มไมล์ขึ้นแปดกิโลนะครับ แปดกิโลแต่ไม่ใช่แปดในการขับขี่ครับเป็นแปดในการขนย้ายในการเคลื่อนย้ายต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะ ขึ้นมาที่แปดกิโลนะครับแต่การันตีได้ว่า ยังไม่ผ่านการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับใครที่สนใจใครที่ตามหาอยู่เจ้าตัว มีโอรุ่นนี้นะครับสามารถติดต่อได้ที่บริษัทกิจเจริญไทยอุบลทุกสาขานะครับตอนนี้ก็มีรถตามที่ช่างกิจรีวิวไปเลยทุกคันขายทุกคันมีในสต็อกนะครับใครอยาก ดูใครอยากสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ส่วนเรื่องของราคานั้นถ้าเพื่อนๆเอาจริงๆก็มาคุยกันหน้างานอีกทีนึงว่ารถได้เท่าไหร่มีอะไรแถมบ้างนะครับทุกคัน สามารถจดทะเบียนได้ทั้งหมดนะครับถูกต้องตามกฎหมายทุกคันเนาะ
I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You were not as tough.
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease.
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันเพื่อนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are have-nots, who are not as tough as me.